สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องสุขุสุคนมื้อนี้ แอปเปิล ชาแนล สิพาพี่น้องมากิน หนวดปลาหมึกยักษ์จ้ะพี่น้อง
ครับผม
ภาษาญี่ปุ่นเขาจะเรียกว่าทาโกะนะจ๊ะนี่
อืม
แม่นบ่เพราะเอาลืมคือกัน
อืม ทาโกติ
ทาโกะจ้าทาโกะแปลว่าหนวดปลาหมึก
บ่แม่นแต้มแม่นท่า
<laughs> ผักของเฮาก็สิมีผักสลัดจ้ะพี่น้องแล้วก็ผักหอมป้อม
แล้วก็
แล้วก็
ผักสลัดครับพี่น้อง
เอาก็ผักสลัดอันนั้นล่ะจ้ะคุณค่ะ
โอ้ แล้วก็กระเทียมครับผม
แล้วก็มีกระเทียมกินแบบกรุบ
ครับผม
ๆแล้วก็น้ำจิ้มซีฟู้ดรสแซ่บจ้ะพี่น้อง
ครับ
ก่อนสิไปกินก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ แอปเปิล ชาแนล กับนายเตยเพื่อได้เฮ็ดคลิปต่อไปในเด้อจ้ะพี่น้องแล้วก็อย่าข้ามโฆษณาของ แอปเปิล ชาแนล กับนายเตยได้อจ้ะฝากในเด้อจ้ะพี่น้อง
มาครับพี่น้องมากินนำกันครับผม
มามาแซ่บๆนำกันจ้าบัดนี้จานรองมายังคะคุณ
ไปด้วยครับ หนวดปลาหมึกพี่น้อง
หนวดปลาหมึกจ้ะหยิบขึ้นเลยจ้ะคุณ เอามาปาดข้างล่างก็ได้เดี๋ยวค่อยเอาขึ้นไปก็ได้อ่ะปาดตัวเองปาดได้ไหม
หนวด ว่าสิกินบ่ได้บ่พี่น้องยังล่ะ
ก็ปาดก่อนนี่ค่ะเดี๋ยวเขาจับ กรรไกรกับบะหมี่จ้ะพี่น้อง
บ่มีพี่น้อง
น้ำจิ้มซีฟู้ดรสแซ่บเลยจ้ะพี่น้อง
แซ่บดีครับพี่น้อง
อร่อยดีจ้ะพี่น้อง
ยำปุดๆนี่ดีครับพี่น้อง
แซ่บบ่เจ้าของ
แซ่บดีอยู่ครับ
เป็นจั่งใดรสชาติโอเคบ่
ใครอยู่ครับ
เดี๋ยวเขาจะปาดให้
ฝนตกแล้วครับพี่น้องมันขึ้นตกแห้งเติบอยู่ครับ แต่อยู่เลยนี่ก็มืดอยู่ครับผม
มันอันนี้เนาะ ว่าสิพากันไปหาไต่อัน แมงกอกอยู่จ้ะ <laughs> แต่ว่าหน้าเราบ่ได้โทรมาเนาะเจ้าของเนาะ
ครับ มันก็ว่าพายุเขาอยู่ครับ
พายุเข้าเนาะเจ้าของเนาะ
แม่นครับ
เอามีดปาดไหมครับ ฉีกได้ไหม
ได้อยู่ครับ ยืดเหนียวครับพี่น้อง ว่าผมว่าย่ำสิบ่ใช่จะบ่หนวดปลาหมึกอันนี้ก็คือย่ำเอาไหม
ก็อร่อยอยู่จ้ะ แล้วเมื่อหน้าสิยำให้กินจ้ะ มื้อหน้าเดี๋ยวจะยำให้กิน มื้อหน้ายำแซ่บๆเนาะยำหนวดอันเนาะ
แม่นเพราะว่าสิแซ่บอยู่ก็ย่ำ
สดไปเลยจ้ะ
แซ่บดีพี่น้องแซ่บดี แซ่บคักแซ่บแน่ครับ แล้วบ่เป็นตาหยาบพี่น้องแต่ว่าบ่หยาบครับผม
จ้ะพี่น้อง ผักหอมร่อมผักชีอยู่เนาะจ้ะ
แม่นครับ
สุดยอดเลยจ้ะ
ยำปุดๆดีให้พี่น้อง
แซ่บคักเนาะเนาะ
ครับ
น้องกระเทียมหมดจ้ะพี่น้อง แล้วก็ปาดฮะ น้ำจิ้มโอ้ยกวนน้ำจิ้ม จับให้หน่อย
ปาดตะหนวดด้วยจะปาดเอานิ้ว
ก็สิลงกินนิ้วในเตยเนาะจ้ะพี่น้อง
จะปาดเอานิ้วมือไปนำเลย
แล้วก็ฉีกอะไรอะ จ้าเสร็จ อ้าว my god ค่อยเสียบไปหน่อยจ้ะ สิพี่น้อง
มากก็แซ่บอยู่ครับพี่น้อง เอาว่าแดดก็แดดบ่เต็มร้อยดอกครับพี่น้อง อันนี้ก็บด
เดี๋ยวกับบดเดี๋ยวก็แดดจ้ะ
ครับ
เมื่อกี้ผัดบด
เมื่อกี้แดด
โอ้เมื่อกี้แดดบ่
ครับ มันนี่บดอีกแล้ว
บ่ถือกัน
ก็จะว่าขี้ฟ้าซีหลายครับพี่น้องเดี๋ยวนี้
มันสิตกอีกอยู่จ้ะ
ครับมันก็ว่าสิตกอีกอยู่
มันเป็นพายุเข้าเนาะจ้ะ
ครับ
พาอัน ก็ว่าสิพากันไปหาหน่อไม้เด้อจ้ะที่ FC เพิ่นขอมาให้ไปหาหน่อไม้แล้วก็แอปเปิลสิไปหาอยู่หน้ายายในเตยเด้อจ้ะ
ครับ
กินแล้วก็สิพากันออกไปจ้ะจักสิได้บ่บุจ้ะ หน่อไม้อึดอยู่เนาะเจ้าของ
บดอยู่
ถ้าคนก็ไปหาดีเนาะ
ครับ คนอยู่น้ำคู่หวยพี่น้อง
อิหยังก็เจ้าของ
คนอยู่น้ำคู่หวยยางมาระวังบ่ได้ที่พี่น้องฝนตกมาสิมึน
เจ้าของเอาเกิบบูทไปบ่
เอาไป
เอาไปนำเขาก็ได้ใช้เกิบอันนั้นเจ้าของเนาะ ไปหาหน่อไม้ก่อนจ้ะพี่น้องมาแกงสู่พี่น้องเบิ่ง หมดเป็นไงเจ้าของ
ครับ
ที่ก็แบบปวดขา
หมดปูนหมดพวกเราพี่น้องมื้อนี้บ่มี มื้อเลืออยู่พี่น้อง
ชอบกินผัก โอ้ my god จิ้มแซ่บดีเนาะเจ้าของ
มันน้ำจิ้มแซ่บดีอยู่ครับ กินถึงหม่องอันกกมันพี่น้อง เออ หม่องมันอันแง่แล้วมันเลยหยำยากครับพี่น้อง
แซ่บดีจ้ะพี่น้อง เคี้ยวยากนะเนาะเจ้า
นั่นครับ
แซ่บ โอเคจ้ะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ แอปเปิลชาแนลก็ลาไปก่อนเด้อจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ แอปเปิลชาแนลกับนายเตย เพื่อได้เฮ็ดคลิปต่อๆไป แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อสิบ่พลาดคลิปต่อๆไปของ แอปเปิลชาแนลเด้อจ้ะพี่น้อง สวัสดีจ้า
ครับผม สวัสดีครับผม